สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ คลองระพีพัฒน์มาตกปลาเกาครับผม EP 3ไม้ต้นมะพร้าว ไม้เก่าไม้เดิม นี่กับเวลาประมาณ 11 โมง ตอดอยู่ครับคันนี้สองคันนี้มีอากาศนะครับ ไหน รอบเที่ยงเงียบจากน้อยครับ ครับใกล้เที่ยง มันเบรกกินข้าวว่าป่าไหม ไหนเป็นเงียบอ่ะ อยู่แล้วมั้งนี่อยู่แล้วมั้งนี่ เดี๋ยวจะคันนี้ขึ้นมาเบิ้งนะครับ น่าจะอยู่แล้วล่ะ ขึ้นมาแล้วครับสายขาวเหมือนเดิม ตะเพียนครับ สายสวยๆ ไปลุยกันต่อ ลงไปอีกแล้วโอ้รถบรรทุกก็แล่นดีครับเสียงดังจากน้อยเด้อครับ เสียงรถบรรทุกแล่น หนนฟังคุณครับ ดูผลงานครับตอนนี้ลงไปได้แล้วประมาณ3 ชั่วโมง ผลงานสายขาว โอ้ประมาณครับ เด้นั่นน่ะเบิ่งดูเบิ่งดู เอ้ยสายขาววันนี้ไง กระทากระทา ต่อกันเลยครับ จ้องจ้องมองมองจ้องจ้องมองมอง ช่วงเที่ยงแล้วครับเงียบจังน้อยครับช่วงเที่ยง อาจจะช่วงบ่ายครับเพราะนั้นช่วงบ่าย กินอยู่ เอ้า ตีว่ามันติดอะตี เอาไหม อึ๊บ
เบาแท้
ปากขาดแล้วมั้ง
เบาแท้
<laughs> เตะวัดต่อไปเลยเอ้า พี่โตไหม ไม่มีตัว เฮ้ย สารุ่นรุ่นรุ่น <laughs> วัดบติดครับ ดึงแห้งอยู่ ดึงแห้งอยู่แต่วัดบติด ลุ้นกันต่อ ข้างซ้ายมหากาศ ใส่ตีใกล้ไก่เลยครับ ตีขามฟังเลยฟังคุณ โอ้ยมีเสียงรถนะครับ รถแล่นอยู่เบิดมือครับรถบรรทุก หมายธรรมชาติ คลองระพีพัฒน์ คลอง9โอ้นางธานีคืออะไรวะ <laughs> สิพุ่งตามคันเลยนะ กับล้อรุ่นกันอีก อยู่กันยาวๆ ช็อตเด็ดมาแล้วมาแล้วนั่งรอตั้งนาน ชั่วโมงหนึ่งได้ มีตัวไหม เย้ โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่มังไงครับ ไซส์สวยไซส์สวย
เป็นชั่วโมงครับ ตัวสีมาตัวนี้
<laughs> พักเที่ยงพักเที่ยง ช่วงพักเที่ยงครับช่วงบ่ายครับเนี่ยสีขาวบ่ายโมงแล้วครับ เริ่มมาแล้ว โอ้ฝ่ามือเลยวะลุ้นกันต่อ มีหนึ่งมันต้องมีสอง ช่วงบ่ายครับ ตั้งเป้าอีกคนละหาโตกับพอครับ คุยเลย ไปครับติดตามกันติดตามกันเด้อครับผม เอาแน่อยู่วะเอาอยู่วะ อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ นั่นนี่ อีกตัว กำลังใส่สวยๆรอบบ่ายรอบบ่ายมาเริ่มมาแล้วครับรอบบ่าย
ใส่ทอดกรอบ
ยังน่ะเก็บยังเก็บยังน่ะ
ของครับ
โอ้สิกลับแล้วครับ
มีธุระต่อครับผม
นั่นเกมสิกลับแล้ว เมียสวนไปกินข้าวอยู่ห่างครับ ไม่ใช่ได้กลับ นี่ก็รอลุ้นกันจิกต่อจังน้อยหมดแล้วครับ บ่ายสองบ่ายสามแล้วครับ โอ้เมียเดี๋ยวไหลเรื่อง ไปแล้วครับไปแล้วอยู่ ต้องอยู่ไหมต้องอยู่ไหมเฮ้ยอยู่บ่ล่ะ เอ้าคือดึงแหงแท้ มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม ปลาสร้อยนกเขา หรือปลา คุยล้ำ จักแมนบู <laughs> ไหนผลงานครึ่งวัน เกมจะกลับแล้วครับ เกมจะกลับแล้วผลงานครึ่งวันเป็นไงได้พอถอดวะ แล้วแหลงวะ
เลยสำนีแล้วครับ
โอ้โห
ผลงานครึ่งวันครับ
สุดยอดครึ่งวัน ไปฟ้าไปคว้าไปเด้อเน่าเด้อ
ใส่หัวแบบ
โอ้
โอ้ยใส่ถังนี่เนี่ยป้ออยู่บอก
โห เราก็ลุ้นกันต่อครับ อีกจากประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจังสิเคลื่อนย้าย มาอีกแต้มแล้วครับผมกำลังสวยๆ กำลังว่าสิเก็บเบ็ดกลับบ้านครับ <laughs> กำลังสิเก็บเบ็ด กินอีกแล้วหนึ่งตัว กำลังสวยๆตอนนี้ก็บ่ายสองครับผม บ่าย 2แล้วกำลังสวยๆไซส์ใหญ่ๆเลย ครับผม สิกลับว่าก็อีกจากไม่กันหมดแล้วครับได้กลับจากน้อยครับผม ครับ ก็สิเก็บเบ็ดแล้วครับผมไม่สุดท้ายแล้วเก็บเบ็ดกลับแล้ว เบิ่งผลงานปลารวมกันนะครับ หิวเข่าแล้วครับก็ได้ห่อเข่ามา ผลงานวันนี้ ผลงานปลารวมวันนี้ครับ ได้ พอประมาณอยู่ครับ พอได้ทอดพอแล้วแหลงอยู่ครับ หาอยู่หากินบ้านนะครับผม ฝากติดตามช่องในเด้อครับผม ช่อง YouTube จะไปไหม เพิ่งแล้วก็กดติดตามให้น้ำในเด้อครับพี่น้อง ช่องหาอยู่หากินบ้านนา ก็จะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่อยู่ครับว่าเป็น อีสานบ้านนาประมาณนี้ครับ ปลากระมัง ปลาขาว ปลาสร้อยนกเขาครับปลาตะเพียน ครับผมเบื้องเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย